สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2565 นะคะ ก็เป็นการพยากรณ์แบบรายปักษ์นั่นเองนะคะ เราจะได้วางแผนชีวิตกันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ครึ่งเดือนแรกจะมีอะไรเกิดขึ้น จะต้องรับมือยังไง วางแผนอย่างไร มีข่าวดีเรื่องใด ระมัดระวังในเรื่องใด เรามาเช็คกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ 1-15 สิงหาคม ปี 2565 นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย นั่นก็คือเรื่องของการงานนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ คุณมีคนที่ต้องดูแล คุณมีคนที่คุณเป็นห่วงอยู่นะคะ ในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นคุณจะกดดันตัวเองมากเป็นพิเศษ คำว่ามีคนที่เป็นห่วงหรือเป็นคนที่คุณต้องดูแลเนี่ยอาจจะเป็นลูกหลานคุณก็ได้ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่สูงวัยก็ได้นะคะ แล้วเรื่องการงานคุณจะให้พลาดไม่ได้ คุณจะออกจากงานไม่ได้ คุณจะต้องทำนะคะ ทำบางคนรู้สึกว่าจะต้องทำด้วยความใจยอมนะทำด้วยความจำเป็นลักษณะนี้นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีแรงกดดันบางอย่างเข้ามา ซึ่งเป็นแรงกดดันจากภายนอกจากครอบครัวของคุณเอง ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะทอดทิ้งเขาไม่ได้ หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของการเป็นห่วงเพื่อนร่วมงานด้วยกัน อย่างเช่น คุณเป็นเจ้านาย คุณเป็นหัวหน้านะคะ ห่วงลูกน้องว่าจะทำงานนี้ได้ไหม มีความเป็นห่วง มีการติดตามงานนะคะ มีการรีเช็คงานอยู่เป็นประจำแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วสมัยมองว่าจะเป็นห่วงเรื่องของคนในครอบครัวซะมากกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนต้องหาอาชีพเสริม หาอาชีพเพิ่มเพื่อที่จะทำควบคู่ไปกับงานประจำเพื่อที่จะให้มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามานะคะ มาเลี้ยงดูในครอบครัวมาใช้จ่ายในครอบครัวลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างเหนื่อยนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานเก่า มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานพิเศษพิเศษได้จ็อบพิเศษ ซึ่งเป็นจ็อบระยะสั้นๆนะคะ เป็นโปรเจกต์ระยะสั้น โปรเจกต์เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะได้มีคนจ้างงานคุณ มีคนเรียกตัวคุณไปร่วมงานเป็นไปได้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะมีความยุ่ง ความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่ค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคุณจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยเกื้อหนุนคอย support นะ ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะ ดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนการงานแบบนี้นะคะ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น อย่าชักช้า อย่าลังเล ดาวพระเกตุเป็นดาวที่ชื่นชอบความรวดเร็วค่ะ แต่ก็ไม่ได้ว่าเร็วจนถึงกับขั้นที่ไม่ต้องไตร่ตรอง ไม่ต้องพิจารณาอะไรตัดสินใจทำลงไปเลย ก็ไม่ใช่นะ คุณจะต้องพิจารณาให้รอบคอบ คุณจะต้องอ่านรายละเอียดให้ดี ถ้างานนั้นๆ หรือผลประโยชน์นั้นๆ มันมีเงื่อนไขอะไรก็ต้องศึกษาสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้ามีคนมาชวนไปร่วมงาน ถ้ามีคนมาชี้แนะแนวทางอะไร ก็ต้องดูทางหนีทีไล่ให้เรียบร้อย แล้วค่อยริเริ่มกันต่อในอนาคตนะก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณตัดสินใจลงมือทำเลย โดยที่ไม่คิดอะไรดาวพระเกตุมาอยู่แบบนี้แล้วทำอย่างเดียวทำอย่างเดียวก็ไม่ใช่ เราก็ต้องอาศัยการไตร่ตรองพิจารณาควบคู่กันไปด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ยังมีข่าวดีเรื่องการงานเข้ามาค่ะ งานบางอย่างที่คุณได้หยิบจับทำนั้น อย่าพยายามมุ่งหวังในเรื่องของการเงิน อย่าพยายามมุ่งหวังในเรื่องของผลตอบแทนมากจนเกินไป จนลืมว่างานที่เราทำเราต้องทำด้วยความใจรักจริงๆนะคะ บางทีผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่า แต่ว่าผลงานที่มันออกมามันมีประสิทธิภาพสูงมาก มันอาจจะสร้างเครดิตให้คุณในระยะยาวในอนาคตข้างหน้า แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เรื่องการเงินค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้หมุนเงินเยอะ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องหยิบใช้เงินก้อน อาจจะเป็นการใช้จ่ายไปกับลูกหลาน อาจจะเป็นการใช้จ่ายไปกับคนในครอบครัว แล้วก็อาจจะเป็นการใช้จ่ายไปกับเรื่องของการเดินทาง มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้เดินทางไกลนะคะ เดินทางไกลเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการไปท่องเที่ยวก็ได้ ไปต่างประเทศก็ได้ เดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ คุณก็ยังมีรายได้พิเศษเข้ามา เหมือนกับได้เงินจากญาติผู้ใหญ่นะคะ มีเกณฑ์ได้รับนะ มีเกณฑ์ได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ได้เงินจากคนรักคู่รักด้วยในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเจอกับของเสียของพังค่อนข้างเยอะ มีรายจ่ายจุกจิกที่คุณจะต้องใช้จ่าย ก็วางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีด้วยนะ ยังไงก็ตามเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย บิลต่างๆนานา ค่างวดบ้าน ค่างวดรถ ค่าบัตรเครดิต อะไรค่อนข้างเยอะเลยอะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ วางแผนการเงินสักนิดนึงนะ สมัยมองว่า อาจจะติดขัดสำหรับชาวพฤษภบางคนอาจจะช็อตๆในบางช่วงแต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนใกล้ตัวจากคนรักคู่รักนะคะก็ทำให้การเงินมันโฟลว์ไปได้นั่นเองค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะอันนี้ค่อนข้างโดดเด่นเลยดีมากๆเลยเรื่องของความรักคุณจะมีคู่รักคอย support คอยเกื้อหนุนทุกอย่างทุกประการเลยนะคะเขาจะเป็นแรงผลักดันที่ดีให้กับตัวคุณเขาจะเป็นกองหนุนที่ดีสำหรับคุณนะแล้วก็ใครที่ยังโสดอยู่นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจด้วยนะมีข้อเสียนิดเดียวค่ะคือช่วงนี้แฟนของคุณอารมณ์หงุดหงิดง่ายหรือไม่เช่นนั้นก็เป็นตัวคุณที่อารมณ์หงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงนะคะอาจจะไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ในเรื่องของอารมณ์ก็ต้องพยายามประคับประคองด้วยจนบางครั้งอาจจะเผลอหลุดพูดจาที่มันไม่น่ารักออกมานะและก็ไม่ใช่แค่เฉพาะการพูดจากับคนรักคู่รักนะคะอาจจะมีการหลุดพูดบางคำบางประโยคที่มันไม่น่ารักต่อเพื่อนร่วมงานต่อคนในครอบครัวหรือว่าต่อเพื่อนฝูงต่อกัลยาณมิตรของคุณแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะขอย้อนกลับไปที่เรื่องของการงานสักนิดนึงนะในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับเครือข่ายใหม่ๆได้มี connection ใหม่ได้เจอมิตรใหม่เจอกัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะคะสำหรับชาวพฤษภนะใครที่มีศัตรูคู่แข่งระยะนี้ทำอะไรคุณไม่ได้ศัตรูคู่แข่งแพ้ภัยตัวเองด้วยนะคะถือว่าโดยรวมแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะต่อสู้ฝ่าฟันกันต่อไปสำหรับชาวพฤษภนะคะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างเหลือเกินค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างหนักหน่วงด้วยวางแผนดีๆนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวพฤษภค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ